ขอบคุณค่ะ เน้นไปที่สไลด์ หูวิละพกโทรศัพท์เข้ามาอ๋อ เคยเห็นจอแตกไงเห็นคนโดนยิงจอแตก
หน้าบางทีไปต้องติดต่อสำคัญอย่างนี้ เดี๋ยวเรายิงอยู่ยิงอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ยังยังยัง ต้องใส่เกาะอ่อนเกาะแขนต้องครบแล้ว
คะ
กางเกงเพนบอลเลยใช่ไหมฮะอันนี้ ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ยิงเพนบอลเขาว่ายิงไม่เจ็บใช่ไหมพี่
ไม่พี่เดี๋ยวใจเย็น <laughs> คิดว่าเจ็บ <laughs> คิดว่าเจ็บกว่าเดิม
เจ็บเจ็บเออเจ็บตอนลมนะพี่เออเจ็บตอนลม ปลอกแขนนะซื้อได้ละซื้อเอยิงอ่ะ
อ๋อ
บอก
แต่เข่าหนูใส่ไว้ไงอยู่ข้างใน
ถ้ามีแล้วไม่ต้องซื้อ
แต่แขนนะยังไม่มี
ปลอกแขนกับเกาะอ่อนนะควรจะซื้อผู้หญิงอ่ะ
ก็อ่อนมี
ถ้ามีก็ไม่ต้องซื้อ
เออถ้าซื้ออันนี้
ซื้อเลยบอกผมแนะนำไปเดี๋ยวได้ยกอีกหน่อย
โอเคค่ะเอ้าเอ้าเอ้า ไม่เห็นพูดเลย โทษนะคะมันแดงหรือยังคะโอเค พอเราพอเรารอไม่เห็นมาเลยพี่ ออกปะวะ อันนี้คือสไนยิงเราอยู่ใช่ไหมอ่ะสไนยิงอยู่ใช่ไหมคะ โดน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  โดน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  โดนไหมวะ โดน โดนหรือเปล่า โดนไหมวะ ทุกคนเดินกันบ่อยมากเลย เดินกันบ่อยมากเลยพี่ละ ทุกคนเดินบ่อยมาก ไม่มี ไม่มีแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะมา ไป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  ไปกับพี่แหละ มีคนไปคนนึงแล้วทีมเราไปคนนึงแล้ว พี่เมื่อกี้วิ่งมาของเราหรือของเขาว่ามองไม่ทันเลยอะ ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ โอ๊ยโดนโดนโดน โดนโดน โดนพี่เขามาแล้วพี่ขวาซ้ายซ้ายซ้ายมาถึงแล้ว พี่แกซ้ายมาถึงแล้วนะ
เอาละหกสิบเจ็ดเจ็ดหกแปดหกสิบเก้าต่อเจ็ดสิบ เกมนี้ครับจบไปด้วยนะ คะแนนเสมอกันครับแปดสิบต่อแปดสิบครับโอ้ย คู่นะวิ่งคู่
ใช่ ตกใจตกใจ แม่นจัดเลย อย่างนี้ขอบคุณค่ะ
ถ้าลงที่ไหม